สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่สิบนะครับกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับถึงป่าถึงเขา มาเก็บเห็ดอีกคือเก่าพี่น้อง เอานะครับ หลังจากเมื่อวานนี่นะครับ ตอนแลง ฝนตกลงมาแล้วพี่น้องนะครับ นี่มื้อนี้ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ นะครับทรงเป็นตาตกอีกอยู่ นะครับจากในมื้อนี้ก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องว่าสิมานบ่ ครับ เป็นเห็ดดินได้อพี่น้อง เห็ดดินนะครับ เห็ดรวม เห็ดนาแลนาขาวนะครับ เห็ดถ่าน นะครับจะไหนตามเบิ่งนำกันนะครับ ห้ามาน ไปลุยครับ
เห็ดนกเขาเลยพี่น้อง เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะครับ <laughs> เห็ดนกเขาพี่น้อง นะครับ ลักษณะที่นาที่เป็นอย่างที่แหละครับ ออกส้มๆจักหน่อย ส้มๆเหลืองๆนะครับ ดอกนี้ดอกจุ่มดอกน้อยนะครับ ถือฝนเมื่อคืนนี่พี่น้อง แกงแซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เป็นเห็ดดินนะครับ ถึงน้ำหนาที่เป็น มึนๆจากน้อย <laughs> นะครับบ่เคยเห็นหน้าขาวนะครับ หมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง เห็ดนกเขา งามๆครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับ เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ถึงเบียด <laughs> เห็ดถ่าน ถ่านหอมพี่น้อง นะครับ สองดอกครับสามดอกพี่น้อง เห็ดถ่านเลือดนะครับ คนละอย่างกับเห็ดถ่านหอมเลยพี่น้อง พ่อเห็นนกเขาดอกกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ ดอกกำลังจุ่มๆนะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดกอพี่น้อง พอแล้วพอนี่ นี่กำลังเป็นจีเลยนะครับ อืมกำลังงามพี่น้อง นี่ สามดอกครับ เห็ดถ่านหอมครับ เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกกำลังงาม เห็ดถ่านครับ กำลังสิเกิดพี่น้อง อีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ดงเลยพี่น้อง เขียวๆนะครับ เห็ดผึ้งนกยุงครับพี่น้อง ดอกเดียวโคโล <laughs> เห็ดถ่านครับพี่น้อง เห็ดถ่านหอมพี่น้องดอกงามๆครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ <laughs> ได้แกงอยู่พี่น้อง ได้เครื่องตาอยู่ เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านเห็ดนาขาว นะครับนามุม เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอเห็ดเห็ด ผึ้ง นะครับ ได้แกงอยู่นะครับสำหรับโคกนี่นะครับ เป็นโคกสี่สิบสี่ได้พี่น้องนี่ ครับพอได้เก็บได้แกงอยู่นะครับแต่เห็ดก็หายากเติบอยู่ นะครับบ่ค่อยได้กันดอกพี่น้อง ได้เห็ดปวกมาดอกหนึ่ง ปวกหน่อยนะครับ เห็ดถ่านเห็ดถ่านใหญ่บ่ได้นะครับ มีแต่เห็ดถ่านหอมกับเห็ดถ่านเลือดสองอย่างพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นเห็ดนกเขานะครับ ที่ขึ้นเป็นสีออกส้มๆจากน้อยนะ นี่ดอกใหญ่ อันนี้เห็ดหาดครับ เอานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรพี่น้องนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปพาไปโคกใดนะครับจังใดก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันได้พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ